อันนี้ผมขออนุญาตฝากช่องทางในการติดต่อเจ้าหน้าที่ของบริษัทศรีกรุงโบรคเกอร์สาขานครปฐมปัจจุบันนะครับสาขานครปฐมเนี่ยเรามีพนักงานอยู่ทั้งหมด10 คนนะครับโดยแบ่งเป็นเจ้าหน้าที่ non motor 1 คนก็คือน้องหนูนานะครับขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับ หากจะติดต่อในเรื่องของประกันชีวิตประกันสุขภาพประกัน PA หรือ TA สามารถติดต่อได้ที่ น้องทรายนะครับต้องบอกว่าน้องทรายจะดูแลในเรื่องของ ประกันทุกๆอย่างที่เกี่ยวข้องกับคนนะครับแต่หากจะติดต่อประกันภัยรถยนต์สามารถติดต่อได้เพิ่มเติมที่ น้องแอม นะครับ น้องมินนี่ มีหัวหน้าสาขา2คนนะครับก็คือ น้องหญิง นะครับ แล้วก็ น้องต่อนะครับส่วนเจ้าหน้าที่ที่เหลือที่บางไม่ได้พูดถึงเนี่ย เพิ่งจะเข้ามาทำงานก็อาจจะยังไม่มีช่องทางติดต่อที่ชัดเจนนะครับไว้จะมาอัปเดตให้แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะสอบถามอยากจะแอด ID Line อยากจะถามข้อมูลอยากจะมีเพื่อนไปช่วยปิดงานอยู่ในเขตจังหวัดนครปฐมหรือใกล้เคียง 083 543 8169 ติดต่อมาที่แบงค์ได้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นละแวกจังหวัด หรือใกล้เคียงเนี่ยแบงก์ก็ไปช่วยในทุกๆงานไม่ว่าจะเป็นงานรถยนต์งานฟีดงานกลุ่มงานประกันเสี่ยงภัยงานอพาร์ตเมนต์เอาง่ายๆทุกงานโทรหาแบงค์ได้นะครับเดี๋ยวเรา